การเปลี่ยนแปลงเริ่มขึ้นแล้ว จากหญิงสาวธรรมดาคนหนึ่งที่ทำงานเที่ยวสังสรรค์กับเพื่อนร่วมงาน ใช้ชีวิตแบบไร้แบบแผนไปวันๆ บัดนี้เกิดการเปลี่ยนแปลงอันยิ่งใหญ่เกิดขึ้น เมื่อเธอตื่นขึ้นมาในร่างใครก็ไม่รู้ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับเธอ แล้วเธอจะกลับไปสู่ร่างตัวเองได้หรือไม่ หรือเธอตายแล้ว เธอจำได้เพียงว่า เธอฝันว่ามียายแก่คนหนึ่ง ส่งลูกอมให้เธอ และบอกว่านี่คือลูกอมวิเศษ เมื่อเธออม เธอจะกลายเป็นใครคนหนึ่ง เธอต้องแก้ไขอะไรบางอย่างภายในเวลาเจ็ดวัน เธอจะอยู่ในร่างที่เธอเองก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร และเธอจะทำสำเร็จหรือไม่ เธอจะทำอย่างไรต่อไปดี ชรินทราหรือริน หญิงสาววัย ยี่สิบหก ปี ทำงานเป็นพนักงานฝ่ายการตลาด นานๆทีจะกลับบ้านเกิดที่กาญจนบุรี และทุกอย่างเริ่มต้นขึ้น เมื่อเธอกลับบ้านที่กาญจนบุรี และได้ไปไหว้พระทำบุญกับแม่และญาติญาติ แม่ชวนเธอไปดูดวงที่วัดแห่งหนึ่ง เขาบอกกันว่าแม่นมาก เธอเลยอยากลองของดูว่าจะแม่นจริงหรือไม่ และวันนั้นเอง หมอดูทักว่าเธอจะต้องพบกับความยุ่งยากลำบากใจ และการพลัดพราก เธอจะต้องเจอสิ่งที่เหนือความคาดหมาย และเธออาจจะต้องเป็นผู้กำหนดชีวิตใครคนหนึ่ง ลินตื่นหรือยังลูก เสียงแม่ปลุกเธอตื่นขึ้นมา เธอกำลังฝัน ในฝันยายแก่กำลังจะเอาอะไรให้เธอนะ ทำไมเหมือนจะจำได้ แต่ก็จำไม่ได้ ยายคนนั้นพูดอะไรนะ ทำไมจำไม่ได้เลย ตื่นแล้วแม่ ปลุกแต่เช้าเลยแม่ ลินบ่น แต่ลุกขึ้นเดินออกไปหาแม่ แม่เรียกทำไมแต่เช้า ลินถามแม่ เพราะนี่มันตีห้าครึ่ง แม่รีบปลุกเธอทำไมกัน ลินไปอาบน้ำเดี๋ยวไปวัดกับแม่ ไปทำบุญ ไปอาบน้ำมนต์กับแม่นะ แม่ไม่สบายใจเลยที่หมอดูทักลิน ผู้เป็นแม่ตอบพลางสั่งให้เธอไปอาบน้ำ คิดมากแม่ หมอดูก็คู่หมอเดา ลินขำแม่ที่กังวลเกินเหตุ หลังจากทำบุญอาบน้ำมนต์เสร็จแล้ว ลินได้พาแม่ไปห้างในตัวเมือง พาแม่กินข้าว ซื้อของใช้เข้าบ้าน ก่อนที่ทั้งคู่จะเดินทางกลับบ้านในช่วงเย็น วันนี้รินเองรู้สึกร้อนและเพลียมากกว่าปกติ จึงบอกแม่ว่าขออาบน้ำนอนเลยไม่ต้องรอทานข้าวเย็น ชรินทรา ชรินทราจงฟังข้า ต่อจากนี้เจ้ามีเวลาเจ็ดวันในการทำในสิ่งที่ถูกต้อง และแก้ไขในสิ่งที่ผิดพลาด เจ้ามีเวลาเพียงเจ็ดวัน หลังจากที่เจ้าอมลูกอมนี้ เวลาจะเริ่มนับทันที หลังจากที่เจ้าตื่นนอน เสียงหญิงแก่บอกเธอ และบัดนั้นเองได้มีแสงสว่างเป็นทางให้เธอเดินตามไป ลินเดินตามไปคล้ายโดนสะกดจนถึงปลายทาง ลินพบกับถาดใบหนึ่ง ซึ่งภายในถาดนั้นมีห่อลูกกวาดหลากสีอยู่ ด้วยสีสันอันน่าทานแถมกลิ่นที่หอมชวนกิน ลินหยิบลูกกวาดขึ้นมากิน รสชาติหอมหวานของมันทำลินถึงกับเคลิ้ม ทันใดนั้นเอง มีเสียงใครบางคนเรียก แต่เขาเรียกใครกันนะ ชลา ชลา ตื่นมาได้แล้วนะลูก ชลา น้ำเสียงอบอุ่นน่าฟัง แม่สัญญานะลูก ขอแค่ลูกแม่ตื่นขึ้นมา ไม่ว่าอะไรแม่ก็จะหามาให้ชลา ตื่นขึ้นมานะลูก ชลาลัย ชลาลัยหญิงสาวเจ้าอารมณ์เอาแต่ใจ ไม่เคยเห็นหัวใคร อยากได้อะไรต้องได้ พร้อมที่จะทำร้ายทำลายทุกอย่าง ที่เธอไม่ชอบและไม่ต้องการ และเหตุที่เธอต้องมานอนสลบตรงนี้ ก็เพราะว่าเธออาละวาดกับพี่สาวต่างพ่อ เพียงเพราะว่าเธอต้องการให้พี่สาวต่างพ่อ หลีกทางให้เธอขึ้นเป็นผู้บริหารบริษัทเพียงผู้เดียว แต่พี่สาวไม่ยอม ด้วยเพราะมันเป็นบริษัทของพ่อเธอ การทะเลาะกันจบด้วยการที่ชลาพยายามทำร้ายร่างกายพี่สาว แต่พลาดท่า ทั้งคู่ตกบันไดลงมาพร้อมกัน และเป็นตัวชลาเองที่อาการสาหัสกว่า อืม หิวข้าวจัง ลินตื่นขึ้นมาด้วยความหิว ชลา ชลาลูกแม่ ตื่นแล้วเหรอลูก ใครคะชลา แล้วคุณเป็นใครคะ ลินถามออกไป ชลา นี่แม่เอง ชลา แม่ไง จำได้ไหมลูก ผู้เป็นแม่ถาม ที่นี่ที่ไหน แล้วคุณเป็นใคร แม่ แม่ ลินอยู่ไหน ลินเริ่มตกใจเรียกหาแม่ตัวเอง ชลา แม่อยู่นี่ลูก ขอโทษนะคะ ขอเข้าห้องน้ำหน่อย หลังจากวิ่งเข้าห้องน้ำมา ลินมองกระจกทั้งงงทั้งตกใจ เฮ้ย อะไรวะนี่ มันนี่ใครวะ เกิดอะไรขึ้นวะนี่ เวรละกู ลินอุทานตกใจอย่างมาก เมื่อสิ่งที่เห็นในกระจกเป็นใครก็ไม่รู้ แล้วนี่มันอะไร ในเมื่อจำได้ว่านอนอยู่ที่บ้าน แล้วมาที่นี่ได้ยังไง โอ๊ย นี่มันอะไรวะนี่ ลินตะโกนดังลั่นห้องน้ำ ชลา ชลา เป็นอะไรหรือเปล่าลูก เปิดประตูนะลูก เสียงผู้หญิงคนนั้น คนที่บอกว่าเป็นแม่ นึกสิ นึกสิลิน มันเกิดอะไรขึ้น นึกลิน ตั้งสติ หลังจากลินเริ่มตั้งสติได้ ก็จำได้ว่าฝันว่ามีเสียงบอกว่ามีเวลาเจ็ดวันในการแก้ไข และเวลาจะเริ่มนับหลังจากตื่นขึ้นมา ใช่ ต้องใช่แน่ๆเลย ลูกกวาดที่กิน มันต้องเป็นเพราะลูกกวาดนั่นแน่เลย ลูกกวาดที่กินไป เราจะทำยังไงดีนี่ คือลินเออไม่ใช่หนูจำไม่ได้ว่าทุกคนเป็นใครและหนูจำไม่ได้ว่าตัวเองเป็นใคร สิ้นเสียงของรินทุกคนตกใจผู้หญิงคนที่แทนตัวเองว่าแม่ถึงกับร้องไห้ออกมาทันที ไม่เป็นไรนะชลาพี่ยอมแล้วพี่ยอมให้ชลาบริหารบริษัทแล้วอย่าแกล้งแม่แบบนี้นะชลาพี่ยอมแล้ว หญิงสาวที่นั่งรถเข็นพูดออกมาทั้งน้ำตา คุณเป็นใครหนูจำไม่ได้จริงๆลินย้ำว่าจำไม่ได้จะจำได้ยังไงเล่าใครแกล้งกันเล่า ตื่นมาในร่างใครก็ไม่รู้ แล้วนี่ยังจะมาให้บริหารบริษัทอีกบ้าไปแล้วแค่ทำงานที่ได้รับมอบหมายยังยากนี่จะให้บริหาร เจ๊งเจ๊งเจ๊งเท่านั้นที่ทำได้ เอาแบบนี้ดีกว่านะเดี๋ยวให้หมอมาดูอาการน้องชลาดีกว่านะ ชายหนุ่มเพียงคนเดียวเอ่ยขึ้น ก็ดีนะคะพัดช่วยตามหมอให้ทีนะคะ เออคนนี้ชื่อพัดน่าจะเป็นแฟนของคนที่แทนตัวเองว่าพี่ ชลาพี่เป็นพี่สาวชลานะถึงจะคนละพ่อแต่พี่รักชลามากนะ พี่ชื่อทิชา แล้วคนนี้นมอ่อนเป็นคนที่เลี้ยงเราสองคนมา นี่หม่อนกับไหมเป็นคนงานที่บ้านเราทุกคนเป็นห่วงชลานะ ชลานี่แม่เองนะลูกแม่ดาริกาไงแม่ดาของหนู แม่ดาขาที่ให้หนูได้ทุกอย่างจำได้ไหมลูก ลินเริ่มประมวลเหตุการณ์และเริ่มจะเข้าใจว่าคุณชราที่เธออยู่ในร่างตอนนี้น่าจะเป็นคนที่เอาแต่ใจแน่นอน เอาแล้วให้มาเป็นคุณหนูเอาแต่ใจรวยขนาดนี้แล้วแบบนี้ ลินจะต้องแก้ไขอะไรนี่โอ๊ยจะบ้าตายตายแน่ๆ หลังจากหมอมาดูอาการแล้วหมอแจ้งว่าเป็นอาการหลังการได้รับการกระทบกระเทือนทางสมองอาการนี้จะอยู่เพียงชั่วคราวแต่สิ่งที่น่าห่วงกว่าคือโรคเส้นเลือดหัวใจตีบของคนไข้ตอนนี้มันแทบจะใช้การไม่ได้แล้วนะครับต้องรีบผ่าตัดนะครับเพราะอาจอันตรายถึงชีวิตได้ คำบอกเล่าของหมอทำให้ลินเองกังวลมากเพราะหากผ่าตัดลินเองอาจไม่มีเวลาแก้ไขในสิ่งที่เขาบอกมา แล้วต้องแก้อะไรแล้วร่างกายเป็นแบบนี้จะแก้ได้ยังไง ตอนนี้แค่หายใจยังเหนื่อยเลยลินเอ้ย งานยากแล้วแก แล้วถ้าแก้ไขไม่ได้ล่ะมันจะเกิดอะไรขึ้น ปวดหัวเว้ย ประตูห้องเปิดออกพร้อมกับมีพนักงานหญิงคนหนึ่งเข็นรถอาหารเข้ามาพร้อมกับยาและพูดว่า ลินจงฟังนะ นี่คือยาที่ต้องกินทุกวันตอนเช้า ยานี่จะช่วยให้อาการที่เป็นอยู่ทุเลาลงได้ แต่ต้องกินทุกวัน และยานี่ยังสามารถที่จะให้เจ้าขอพรได้วันละหนึ่งข้อ พรจะสามารถช่วยเจ้าในการแก้ไขปัญหาต่างๆได้ อ้าว แบบนี้ทุกคนก็รู้เรื่องที่ลินไม่ใช่ชลาแล้วสิ แต่เปล่าเลย พอมองไปที่ทุกคน ทุกคนนิ่งเหมือนหนังที่โดนกดหยุดไว้ นี่คงเป็นอีกสิ่งมหัศจรรย์ที่ต้องเจอสินะ เราต้องมาแก้ไขอะไรนะ แล้วถ้าเราทำได้ เราเป็นอย่างไรนะ ลินคิด ต้องแก้ไขอะไร เดี๋ยวเจ้าก็รู้เอง ส่วนถ้าทำไม่ได้จะเกิดอะไรขึ้น คือถ้าเจ้าแก้ไขไม่สำเร็จ เจ้าจะไม่สามารถกลับเข้าร่างตัวเองได้ และร่างนี้ก็กำลังจะตาย เพราะร่างนี้หมดวาระกรรมแห่งการเป็นมนุษย์โลกแล้ว เท่ากับว่าเจ้าจะกลายเป็นวิญญาณเล่ร่อน จนกว่าจะครบวาระกรรมแห่งการเป็นมนุษย์ของเจ้าเองไงล่ะ ข้าไปก่อนนะ ขอให้เจ้าทำสำเร็จนะ ชรินทรา สิ้นสุดคำพูด ทุกอย่างก็กลับมาเป็นปกติ ทานได้ไหมลูก หรือให้แม่สั่งอาหารที่ร้านมาให้ดีลูก แม่ดาถาม ทานได้ค่ะ อาหารดีๆทั้งนั้นเลย ลินในร่างชราตอบ ปกติคุณหนูไม่ทานอาหารโรงพยาบาลนี่คะ บอกว่าสกปรกไม่อร่อยต้องให้สั่งจากร้านอาหารมาให้ทานตลอด ไหมตอบลินเสียงแผ่ว ตอนนี้ลิน เอ๊ะ ชลาทานได้ค่ะ ลินตอบ ทุกคนหันมามองอย่างสงสัย ชลาไม่เคยพูดดีกับคนใช้ในบ้านเลย วันนี้กลับพูดค่ะกับคนใช้ ชลาที่ปกติทำตัวติดหรู แม้แต่เวลานอนโรงพยาบาลก็ต้องสั่งอาหารจากร้านดังมาทานตลอด วันนี้ทานอาหารโรงพยาบาลได้ แถมบอกว่าเป็นอาหารดีๆ การตกบันไดครั้งนี้ทำชลาเปลี่ยนแปลงไปมากขนาดนี้เลยทีเดียว ด้านลินเองคิดว่าสิ่งแรกที่ต้องแก้ไขคือนิสัยของชลาที่ทำทุกคนเอือมระอาในความเรื่องมากเรื่องเยอะเอาแต่ใจของชลาเป็นอันดับแรกแล้วกัน ใช่ไม่ใช่ค่อยว่ากันอีกที แม่ดาคะ ชลายังไม่ผ่าตัดตอนนี้ได้ไหมคะ ชลาขอเวลาเจ็ดวันค่อยผ่าได้ไหมคะ ลินเอ่ยขอ แต่มันอันตรายมากนะลูก แม่ดาพูดด้วยความเป็นห่วง นะคะ การที่ผ่าตอนนี้ก็ใช่ว่ามันไม่อันตรายนี่คะ ชลาขอเวลาเจ็ดวันในการปรับปรุงตัวเอง เผื่อว่าชลาผ่าแล้วอาจไม่ฟื้นขึ้นมา อย่างน้อยชลาอยากให้ทุกคนจำว่าชลาน่ารักเป็นคนดี ในความทรงจำของทุกคนได้ไหมคะ มันอาจจะสายไปแต่ชลาอยากทำนะคะแม่ดา ลินตอบตามที่คิด เมื่อชลาลัยหมดเวลาแห่งกรรมบนโลกมนุษย์แล้ว ก็แปลว่าชลาต้องตายหลังจากครบเจ็ดวัน ชลา หนูอย่าพูดแบบนี้อีกนะลูก แม่จะอยู่ยังไงถ้าหนูทิ้งแม่ไป แม่ดาเริ่มร้องไห้ แม่ดาคะ แม่ดายังมีพี่ทิชาอีกคนไงคะ พี่ทิชาเองก็รักแม่มาก แม่ต้องอยู่กับพี่ทิชานะคะ รินในร่างชลาสัมผัสได้ว่า มันต้องมีอะไรติดค้างในใจของแม่ดาเกี่ยวกับพี่ทิชาแน่นอน ชลาทานข้าวดีกว่านะลูก จะได้ทานยา แม่ดาเปลี่ยนเรื่องทันที หลังจากทานข้าวทานยาเสร็จ ทุกคนก็แยกย้ายกลับเหลือแค่นมอ่อนกับพี่ทิชา เพราะว่าชราขอร้องให้แม่ดากลับไปพักผ่อน ให้หนุ่มอ่อนเฝ้าก็พอ แม่ดาจึงยอมกลับไปพร้อมกับหมอนและไหม คราวนี้ล่ะ ลินต้องถามนมอ่อนกับพี่ทิชาให้ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น นมคะ พี่ทิชา ชลาขอถามอะไรหน่อยได้ไหมคะ ทำไมชลารู้สึกเหมือนแม่กับพี่ทิชา มีอะไรไม่เข้าใจกันคะ ลินถามออกไปตามตรง ชลาพักเถอะ อย่าคิดมาก ไม่มีอะไรหรอก ทิชาบอกปัด ไม่ ชลาไม่นอน และชลาจะไม่ยอมกินยาเด็ดขาด ถ้าทุกคนไม่เล่าให้ชลาฟัง ลินเอ่ยเสียงแข็ง คุณหนูคะ แน่ใจนะคะว่าอยากทราบ นมอ่อนถาม ชลาแน่ใจค่ะ ลินตอบทันที ถ้าไม่รู้มันจะไม่สามารถแก้ไขได้ เราต้องรู้ เวลาเหลือแค่ไม่ถึงหกวัน เราต้องรีบแก้ไข และทำให้ดีที่สุด เพื่อให้ทุกคนจำชลาในสิ่งที่ดีที่สุด คือ นมอ่อนอ้ำอึ้ง นมคะ ทิชาเล่าเอง พี่ทิชาขัดขึ้น ชลาฟังพี่นะ และจำไว้ว่าไม่ว่าชลาจำได้หรือไม่ได้ก็ตาม พี่ไม่เคยโกรธ ไม่เคยตำหนิ และไม่เคยคิดว่าชลาตั้งใจทำมันลงไปเลยสักครั้ง จำไว้ว่าเรามีกันแค่สองคนพี่น้อง และพี่รักชลาที่สุด พี่ทิชาบอกเสียงสั่นเครือ ก่อนที่จะเริ่มเล่าเหตุการณ์ครั้งนั้นให้ชลาฟัง เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อหกปีก่อน วันนั้นเป็นวันที่พัดขอพี่แต่งงาน เพราะว่าพี่ท้องได้เดือนกว่า และมีแผนที่จะแต่งงานกันอยู่แล้วในปีนั้น มันก็แค่เลื่อนเข้ามาให้เร็วขึ้นเท่านั้นเอง แต่ตอนนั้นชลาเองก็รักพัดเหมือนกัน ชลาเลยไม่พอใจที่พี่จะแต่งงานเร็วขึ้น ชลาจึงร่วมมือกับป้าดุดแกล้งพี่ ป้าดุดคือคนที่เลี้ยงชลามา ป้าดุดตามใจชลาทุกอย่าง และป้าดุดตั้งใจสอนให้ชลาติดหรู เอาแต่ใจไม่เห็นหัวใคร เพราะป้าดุดเคยรักกับพ่อของชลามาก่อน แต่พ่อของชลามารักกับแม่ดา ทั้งที่แม่ดาเป็นแม่ม่ายลูกติด พอคุณแม่แต่งงานกับคุณพ่อ ป้าดุดได้แต่เก็บความรู้สึกเอาไว้ และเอาทุกอย่างมาลงกับชลา ด้วยการสั่งสอนให้ชลาเสียคนเอาแต่ใจ วันนั้นเรื่องเกิดขึ้นที่ร้านของแม่พัด วันนั้นเป็นการนัดทานอาหารของสองครอบครัว โดยมีคุณพ่อคุณแม่ของพัด และมีคุณยาย ป้าดุดแม่ดา พี่ชลา ทุกอย่างผ่านไปด้วยดี แต่ตอนกลับบ้าน คุณแม่ต้องไปพบลูกค้าต่อ ส่วนพี่ชลา คุณยาย และป้าดุดกลับพร้อมกัน พี่เป็นคนขับรถ ชลานั่งคู่กับพี่ คุณยายกับป้าดุดนั่งคู่กันด้านหลัง ชลาต่อว่าพี่ว่าปล่อยตัวเองท้องเพื่อจะจับพัดแต่งงาน เราสองคนเริ่มเถียงกัน ชลาโมโหมากจนพยายามหักพวงมาลัยรถจึงทำให้เกิดอุบัติเหตุ เหตุการณ์ครั้งนั้นครอบครัวเราสูญเสียคุณยายไป คุณยายตายคาที่ ป้าดุดอาการสาหัส และพี่แทงลูก ส่วนชลาบาดเจ็บ แต่ประเด็นมันอยู่ตรงที่ชลาเป็นโรคหัวใจอยู่แล้ว เลยทำให้อาการชลาน่าเป็นห่วง เพราะชลาเสียเลือดมากไม่ได้ จากเหตุการณ์ครั้งนี้ป้าดุดบอกกับแม่ว่าพี่ตั้งใจขับรถชน เพราะว่าชลารู้ความจริงว่าพี่ท้อง เพื่อจะรีบแต่งงานกับพัด เพื่อแบ่งมรดกส่วนของพี่ เพื่อไปอยู่กับพัด และก่อนสิ้นใจป้าดุดยังขอร้องแม่ว่า อย่ายอมให้พี่แต่งงานกับพัดเด็ดขาด ถ้าพี่แต่งงานกับพัดชลาจะต้องเสียใจมาก นี่คือเหตุผลที่พี่กับพัดยังไม่แต่งงานกันจนถึงทุกวันนี้ และพี่ก็คือฆาตกรในสายตาแม่ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา พี่เข้าใจแม่นะ เพราะพี่ขับรถไม่ดี คุณยายกับป้าดุดถึงต้องมาตาย และพี่ก็เข้าใจชลานะ ที่ชลาเป็นแบบนี้ เพราะป้าดุดเป่าหูชลามาตลอด พี่มีแต่นมอ่อนที่คอยรับฟัง เพราะแม่ไม่เคยพูดกับพี่อีกเลยตั้งแต่วันนั้น และแม่เองก็ตามใจชลามากขึ้นทุกวัน ทิชาเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง ลินเองพอได้ฟังถึงก็อึ้ง แล้วแบบนี้จะแก้ยังไง ยายชลาเอ้ย เอาแต่ใจเห็นแก่ตัวจนทำให้ทั้งยายทั้งป้าต้องมาตาย ไหนจะหลานที่จะลืมตาดูโลกอีก เพราะอิจฉาพี่สาวตัวเองแท้ๆ จะแก้แบบไหนล่ะทีนี้ ลินคิดไม่ตกเลยทีเดียว พี่ทิชา ชลาขอโทษ ชลาฆ่าคุณยาย ป้าดุด แล้วก็หลาน แต่ความผิดทุกอย่างกลับมาตกอยู่กับพี่ทิชา ชลาขอโทษจริงๆ ชลาไม่น่าทำเลย ชลากลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้เลย รินร้องไห้ออกมาเหมือนว่าตัวเองเป็นคนทำผิด ความรู้สึกมันเป็นแบบนั้นจริงๆ หรือว่าชลาสำนึกได้จริงๆกันนะ ผ่านไปอีกวัน ตอนนี้ลินทำให้คนในบ้านและที่บริษัทแปลกใจเป็นอย่างมากกับการเปลี่ยนไปของชลา ทุกคนพูดถึงชลาในทางที่ดีขึ้น แต่ลินยังคิดไม่ออกว่าจะทำให้แม่ดาเข้าใจได้ยังไง ว่าพิธิชาไม่ผิด จะพูดออกไปตรงๆ ก็กลัวแม่ไม่เชื่อ จะทำยังไงดีนะเรา จริงสิ เรามีพรประจำวันนี่ งั้นเราจะขอพร ให้พรลบความทรงจำแม่ดา ในช่วงที่ป้าดุดพูดจาใส่ร้ายพี่ทิชาออกไปดีกว่า ลินตั้งจิตอธิษฐานขอพรว่า ข้อแรกขอลบล้างความทรงจำแม่ดา ในเรื่องที่ป้าดุดใส่ร้ายพี่ทิชาไว้ คงไว้แค่ความทรงจำว่าพี่ทิชาขับรถคว่ำทำให้คุณยายกับป้าดุดเสียชีวิตเท่านั้นพอ พอขอพรเสร็จลินก็ได้ทำการทดสอบ แม่ดาคะ ชลาถามจริงๆ ทำไมแม่ไม่พูดกับพี่ทิชาล่ะคะ ลินลองถาม แม่ไม่อยากพูดกับฆาตกร แม่ดาตอบ อ้าว พรไม่เป็นจริงนี่หว่า ไหนว่าขอพรได้ไงล่ะ ถึงมันจะเป็นอุบัติเหตุ แต่ถ้าทิชาไม่ขับรถเร็ว คุณยายกับป้าดุดก็ไม่ตาย จริงไหมล่ะ แม่ดาพูดต่อ อ้าว แม่ดาลืมจริงนี่ พรได้ผล หลังจากวันนั้น ลินก็ใช้พรที่ได้รับในแต่ละวันคือ พรข้อที่สองให้กับนมอ่อน ขอให้ขานมอ่อนหายปวด ขอให้นมอ่อนแข็งแรงอายุยืน พรข้อที่สาม ลินขอให้พี่ทิชากับพี่พัฒน์ได้แต่งงานกัน หลังจากทุกอย่างจบลงเรียบร้อย พรข้อที่สี่คือขอให้แม่ดาเข้มแข็ง และผ่านพ้นช่วงเวลาที่ต้องสูญเสียชลาในอีกสามวันข้างหน้าไปได้ และขอให้แม่ดาใช้ชีวิตที่เหลืออยู่อย่างมีความสุข พรข้อที่ห้า ลินขอให้ชลาได้มีโอกาสกลับมาเพื่อเอ่ยคำขอโทษกับทุกคนด้วยตัวเอง วันนี้เป็นวันที่หกแล้วที่ลินมาเป็นชลา วันนี้ลินเข้ามาที่บริษัทกับพี่ทิชาเพื่อจัดการงานที่ค้างอยู่ก่อนที่จะเข้าผ่าตัดในวันพรุ่งนี้ ชลาขอทิชาออกไปเดินเล่นรอที่หน้าบริษัท ด้วยเห็นว่ามีร้านขายของกินมากมาย ลินคิดถึงชีวิตของตัวเอง ถึงจะไม่ได้สะดวกสบายอย่างชลา แต่ลินกลับมีความสุขมากกว่าการที่มาเป็นชลา ลินเดินเล่นซื้อของกินไปเรื่อย จนไปเจอกับเด็กคนหนึ่งกับยายมานั่งขอเศษเงิน ขออาหาร ลินนึกสงสารมากเลยให้เงินหลานกับยายไป และคิดว่าในเมื่อชลาเคยทำให้ชีวิตน้อยๆในท้องของทิชาต้องตายไป วันนี้ลินขอพรข้อที่หก ด้วยการขอพรให้เด็กคนนี้ได้รับชีวิตใหม่ ทดแทนชีวิตของหลานที่เสียไป สิ้นคำขอพร ลินในร่างชราโดนเด็กคนนั้นผลักอย่างแรงจนล้มลง เพื่อให้พ้นกับป้ายไฟที่กำลังตกลงมาใส่ร่างของชลา เป็นเหตุให้ชลาหมดสติทันที และในเวลาเดียวกันคือเวลาที่พัดออกมาตามหาชลาให้ทิชา พอทิชาทำงานเสร็จแล้วกำลังเตรียมตัวพาชลาไปโรงพยาบาลเพื่อเตรียมตัวผ่าตัด พัดเห็นเหตุการณ์ทุกอย่าง พัดจึงนำร่างของชราส่งโรงพยาบาลทันที พร้อมทั้งขอร้องให้สองยายหลานตามไปด้วย เพราะถ้าไม่มีเด็กน้อยคนนี้ชลาอาจเสียชีวิตได้ทันที ทิชา เกิดอะไรขึ้น แม่ดาถามเสียงดัง คือน้องออกไปเดินเล่นแล้วเกิดอุบัติเหตุค่ะแม่ ทิชาตอบแม่ ชลาอย่าเป็นอะไรนะลูก หมอเปิดประตูออกมาพร้อมบอกว่าคนไข้ปลอดภัย แต่ขอแอดมิดคนไข้เลยเพื่อเตรียมผ่าตัด และที่หมดสติน่าจะเพราะตกใจมากกว่า ทุกคนต่างโล่งใจ พอรินในร่างชรามาถึงห้องพักฟื้น ก็เอ่ยถามถึงเด็กที่ช่วยชีวิตตนเองทันที พัดจึงบอกว่าพัดให้ไปพักที่ร้านแม่ของตนเองแล้ว เพราะสองยายหลานไม่มีที่อยู่ เพิ่งโดนไล่ออกจากห้องเช่า เพราะค้างค่าเช่ามาสามเดือน อีกทั้งยังไม่มีงานทำด้วย รินในร่างชราจึงขอร้องว่าให้ช่วยเหลือยายหลานคู่นี้ด้วย ถ้าเป็นไปได้ให้มาทำงานที่บ้านก็ได้ แม่คะ ชลาขอให้แม่รับทั้งคู่เข้าทำงานบ้านเรานะคะ และขอให้แม่ส่งเด็กคนนี้เรียนด้วยนะคะ ชลาอยากแก้ไขที่เคยทำให้เด็กคนหนึ่งไม่ได้เกิดค่ะ รินขอร้องแม่ดา ชลา หนูทำใครไม่ได้เกิดลูก แม่งงไปหมดแล้ว แม่ดาถาม นะคะ แม่ ชลาขอแค่นี้นะคะ พรุ่งนี้หลังผ่าตัดไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไม่รู้ว่าชลาจะเป็นยังไง แต่ชลาอยากบอกทุกคนว่า ชลาขอโทษ และขอบคุณทุกคนนะคะ ลินกล่าวแทนชลาด้วย ไม่รู้ว่าพรที่ขอจะเป็นผลครบทุกข้อหรือไม่ ก่อนเข้าห้องผ่าตัด ลินยังบอกกับทิชาว่า ฝากดูแลเด็กคนนี้ด้วย คิดซะว่าชลาขอแก้ไข ขอให้ชีวิตเด็กคนนี้แทนชีวิตหลานที่ชลาพาเขาไปจากทุกคน เพราะถ้าหลานยังอยู่ก็น่าจะอายุพอกัน ทิชารับปากและบอกชลาว่าให้กลับออกมาให้ได้นะ พี่ทิชา ถ้าชลาไม่ได้ออกมา พี่ต้องดูแลแม่ดีๆนะคะ ใช้ชีวิตให้มีความสุข และมีความสุขเผื่อชลาด้วยนะคะ ลินบอกทิชาด้วยรอยยิ้ม ชรินทรา เจ้าเหลือพรข้อสุดท้าย เจ้าจะขออะไร เสียงนี้มาอีกแล้วเหรอ พรข้อสุดท้ายเหรอ ด้วยความที่ลินสงสารชีวิตของชลาที่ต้องเติบโตมาด้วยความแค้นของป้าทำให้ชลาโตมาแบบที่นิสัยแย่มาก งั้นพรข้อสุดท้าย รินขอยกอายุของรินให้ชลาสามปี แล้วขอชลารับรู้ทุกอย่างที่รินพยายามทำให้ เพื่อชลาจะได้ไปแก้ไขทุกอย่างด้วยตัวเองอีกครั้งหนึ่ง เมื่อพอถึงเวลาชลาจะได้จากไปอย่างสงบและหมดห่วง ชรินทรา เจ้าไม่ขอพรให้ตัวเองเลยสักข้อเลยหรือ ทำไมไม่ขอให้ตัวเองกลับไปได้ล่ะ เสียงนั้นถามลินขึ้นมา ไม่หรอกค่ะ เพราะถึงขอ แต่ลินทำให้ชลาไม่สำเร็จ มันก็ไม่มีผลอยู่ดี และลินอาจทำไม่สำเร็จก็ได้ ลินถึงได้ขอแบ่งอายุของรินให้ชลาอีกสามปีไงคะ ลินตอบ งั้นจงหลับลงแล้วตื่นมาเจ้าจะได้คำตอบ สิ้นเสียงนี้ลินก็หลับไป อืม ปวดตัวจังเลย ลิน ลินตื่นแล้ว แม่ลินเรียกลูกเสียงหลง แม่ แม่จริงๆด้วย ลินไม่ได้ฝันไปใช่ไหม ลินร้องไห้ออกมา เพราะดีใจที่ตื่นมาครั้งนี้เจอแม่อีกครั้ง แสดงว่าเธอทำสำเร็จ เธอช่วยชลาสำเร็จ เธอได้กลับมาหาแม่ มาร่างตัวเองแล้ว ลินจึงถามแม่ว่าเกิดอะไรขึ้น แม่บอกว่ารินหลับไม่ยอมตื่น เรียกยังไงก็ไม่ตื่น แม่เลยเรียกรถพยาบาลมารับ พอมาถึงโรงพยาบาล หมอก็ตรวจไม่เจอสิ่งผิดปกติ เพียงแค่ลินไม่ตื่นเท่านั้นเอง ไม่ว่าจะกระตุ้นอย่างไรก็ไม่ตื่น จนหมอบอกว่าถ้าครบสิบวันแล้วลินไม่ตื่น ลินอาจกลายร่างเป็นเจ้าหญิงนิทราก็ได้ ชลาลัย ทางด้านชลาหลังการผ่าตัด ชลาได้รับพรจากลิน ชลามีโอกาสตื่นขึ้นมาใช้ชีวิตทำความดี แก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดที่ผ่านมาอีกสามปี ตามที่ลินขอพรให้ ชลาตั้งใจทำทุกอย่างให้ดีที่สุด และชลาได้รับเด็กหญิงที่ช่วยชีวิตไว้ตอนนั้นเป็นลูกบุญธรรม และให้ยายของเด็กอยู่ด้วยกันที่บ้าน คอยช่วยงานนมอ่อนที่แก่มากแล้ว ทิชาเองได้แต่งงานในปีต่อมาและมีลูกทันที แม่ดาเองก็เข้าใจทุกอย่างจากปากของชลา และกลับมาเป็นครอบครัวที่รักและเข้าใจกันเหมือนตอนก่อนเกิดเรื่อง พร้อมทั้งแม่ดาเองก็ขอโทษชลาที่เอาแต่ทำงาน ปล่อยให้ป้าดุดเลี้ยงดูชลา จนชลาเสียนิสัย ไม่เป็นที่ยอมรับของใครๆ เมื่อทุกอย่างผ่านไป ทั้งลินและชลากลับไปใช้ชีวิตของตนเอง ทั้งคู่ตั้งใจที่จะใช้ช่วงเวลาที่เหลืออยู่ให้ดีที่สุด เพื่อหากถึงวันใดที่เวลาหมดลงจะได้ไม่มานั่งเสียใจภายหลัง